เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเกมของ Battlefield ห้า เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำสงครามโลกครั้งที่ สอง กันหน่อยหลังจากห่างหายจากสมรภูมินี้ไปนานแล้ว เดี๋ยวจะลืมกันซะก่อนสำหรับสงครามในวันนี้ผมตั้งใจว่าผมจะมาเป็นคลาสหมอโดยการใช้ปืนกระบอกนี้เลยครับ นี่ เอ็ม หนึ่งเก้าสองแปด เอ หนึ่ง หรือว่าทอมสันของเรานั่นเอง บอกเลยครับกระบอกนี้ไม่ธรรมดาอานุภาพร้ายแรงมากๆนะครับสำหรับการแต่งในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ เริ่มจากการแต่งแบบแรก คลิปในวันนี้ขอแต่งเล่นสองแบบละกันนะครับ แบบแรกเนี่ยก็จะเน้นในการยิงไวๆครับ เล็งไวมาก่อนหนึ่งที่ แล้วก็ตามด้วยเป็นการ hip fire นะครับผม เผื่อเข้าระยะประชิดนะครับ แล้วก็เพิ่มอัตราการยิงไวครับ เดิมๆเนี่ย เจ็ดร้อยยี่สิบ ยิงไม่สะใจครับ เร็วไม่พอ เราอัดไปอีกเป็น เก้าร้อย เลย ยิงไว เก้าร้อย นี่ ปรูดเดียวคือหมดแน่นอนครับ แล้วก็ต่อมาเน้นคุมปืนแล้วกันนะครับ เป้าเนี่ยจะได้ไม่ส่ายเกินไปนะ นี่คือการแต่งแบบแรกของเรานะครับ และการแต่งแบบต่อไปล่ะ จะเป็นยังไง นี่ การแต่งแบบต่อไปครับ ก็เน้นเล็งไวแล้วก็ควบคุมปืนครับ อัตราความแม่นยำเนี่ยขึ้นมาอยู่ติดนึงนะครับ นี่เลย แล้วก็ต่อมาครับ นี่แบบมาเฟียครับ เพิ่มกระสุนเป็น ห้าสิบ นัดนะครับ แม็กกลมๆแบบนี้ ปืนมาเฟียชัดๆครับ แล้วก็อัดลงไป ต่อมาก็เน้นคุมปืนเหมือนกันนะครับ นี่ นี่ครับคือแบบสองของเรานั่นเอง วันนี้ขอเล่นสองแบบละกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดู gameplay ดีกว่าครับว่าวันนี้กับทอมสันเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ จัดไปฮะ gameplay เอาละคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกมกันแล้วเรียบร้อย นี่คือด่าน Mercury ในโหมด Conquest ครับ นี่เลย อยู่กับปืนทอมสันนะครับ ทางซ้ายมีคนยิงผมว่า เดี๋ยวโชว์ปืนก่อน ก่อนปืนจะเริ่มเปิดเปื้อน นี่ ทอมสัน แบบ ยี่สิบ นัด ถ้าคุณผู้ชมเห็นแบบว่า ห้าสิบ นัดเนี่ย จะตื่นเต้นแน่นอน แม็กกลมๆเท่ๆแบบปืนมาเฟียเลย มีคนเจ็บด้านหน้าเหรอ คนเจ็บ มีคนเจ็บแสดงว่ามีคนเดี๋ยววะ ข้าศึกแน่ๆ สโมกไปแล้ว ชุบก่อนละกัน เป็นไงเพื่อน ข้าศึกจะเอาเอียเราดีกว่า พื้นที่ เฮ้ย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  แวบแวบเป็นไง เคลียร์ป่ะ เหมือนได้เคลียร์แล้วมั้ง น่าจะเคลียร์แล้วเนี่ย ผมว่า โอเค เดี๋ยวเอา E ก่อนแล้วกัน โอ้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  มันยิงมาจากไม่ทราบตำแหน่งเลย เฮ้ย เฮ้ย จะสู้เหรอ นายไหวเหรอเพื่อน โอเค เราได้ E เลยครับ ผมไปดีกว่า ไปที่อื่นดีกว่า เราเป็นหมอต้องรักสงบหน่อยงานนี้ เอ้ย เฮ้ย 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 คน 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 ในนี้ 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 โอ้ย ผมน่าจะรอให้มันชุบเสร็จก่อนนะแล้วค่อยยิง ไม่น่ารีบเลยวะ รีบไปหน่อยโทษที ระยะนี้กาดไปเดี๋ยวก็ตายเลยครับ โอเคไปขึ้น C คือจุดเดือดสุดแน่นอนนั่น archer ฝ่ายเรานี่ว่า กระบอกโตมาก ไป ทหาร สู้สู้ขาดใจ มีข้าศึกไหม ไม่เห็นไม่ได้แปลว่าไม่มีนะ ข้างหน้าครับข้างหน้าข้างหน้าใกล้ใกล้ใกล้ๆ โดนด้วยสามเก้าเรียบร้อยแตก โอ้ ยึกยึกยักยักนะครับยึกยึกยักยัก ผมไม่เห็นอะไรแล้วอะตอนเนี้ย เห็นการเคลื่อนไหวนะแต่ไกลไปครับยิงไม่ได้หรอก เป็นไง โอ้โห อยู่ยังไกลอะ ปืนเราต้องในระยะใกล้ๆเข้าไว้ครับสโมกมา ต้องมีคนชัวร์เลย จะมีใครวิ่งมาไหม ใครเข้ามาเหยียบผมเนี่ย ทางขวาครับนู่นนู่นนู่น ไปเถอะเพื่อน ข้างล่างมีคนด้วย เห็นอย่างเดียวอ่ะตอนนี้ มาแล้ว แตกอุ้ย อะไรวะเนี่ย โห คือเรียกว่าดุเดือดเลือดพล่าน ข้างหน้าครับข้างหน้าข้างหน้า โอ้โหโคตรดีดเลยเพื่อนแตกอะ แป๊บหนึ่งเพื่อนเดี๋ยวสโมกให้ เอ้า คุ้มครองตัวเองด้วยครับก่อนจะช่วยคนอื่นนะ เอาตัวเองให้รอดก่อนดีกว่า มาแล้ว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 
I got you, soldier.
เราต้องใจเย็นครับ ข้างบนคนเจ็บ อึดใจไว้หน่อยโอ้โหมันไม่อึดใจเลย <laughs> มันยอมตายดีกว่า จะได้ไม่เป็นภาระเขาว่างั้น เราเสียพื้นที่ บริเวณจุด เฮ้ยคนคนคน ไม่ทันว่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
I'll get you patched.
ทันอยู่นะ ไม่ทันแล้วเพื่อนโอ้ย ไม่ไหวแล้ว sniper โคตรเยอะ ถอยก่อนเถอะ reload
Soldier.
เอาเออช่วยกันช่วยกัน มีอีกปะวะเสียงยานเกาะมาเฮ้ยของเรานี่หว่า มันขโมยไปใช้เหรอ อะไรวะ มันขโมย archer เราไปใช้มันหันมาแล้วหันมาแล้วหันมาแล้ว ต้องคอยมองไว้ archer แตกเรียบร้อยครับ เราจะเข้า A ไหมล่ะ squad request หน่อยเพื่อน
Plan, Sergeant!
อ่ะยาวไปทหาร โอเคเราเข้า A ฮะคือตอนนี้ผมกำลังตื่นสมรภูมิอยู่ครับเราไม่ได้มารบนานแล้ว <laughs> ยังตื่นเต้นอยู่ตอนนี้ เข้า A ไปก่อนดีกว่า หาที่กระบังด้วยเพื่อน ข้างหน้านี่เคลียร์เลยครับด่านนี้ต้องยอมรับว่าทะเลสวยมากเลยนะ แบบมันสีสวยดีอะ สมจริงดีฮะ เฮ้ยหลังเข้า เรียบร้อยแตก อีกคนนึงอีกคนนึง มาหลังแล้ว นี่นี่นี่ แหกไปดิข้างบนข้างบนข้างบน เรียบร้อยแล้วมั้ง หมออยู่ไม่เป็นไร
Fixture.
แหม บางอาจจะมาหลอยมันเน้นหลอยเราเลยเนี่ยใช่ไหม หลอยอย่างเดียวเลย เราเน้นจับกลุ่มจับก้อนไว้ครับจะได้ไม่ตาย ข้างบนฮะ กระสุนหมดแล้ว ต้นไม้ เนี่ยเนี่ยหลังต้นไม้เนี่ย ยังไม่ตายเลยเนี่ย ตายยังออกตายแล้วครับ ไทเกอร์ ข้างบนมีคน เรียบร้อยโอ้โห <laughs> damage เข้า สี่เจ็ดก็ตายเลยอะแสดงว่าเจ็บอยู่ ข้างหน้ามีคนว่ะ โอ้ยไม่น่าทันแล้วมั้ง ป่านนี้ ยี่สิบนัดยิงไม่สะใจเลยเว้ยแต่เน้นยิงไว หัวแตก ขวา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 ทหารขวา <laughs> กูยิงอะไร หลบก่อนแล้วๆเข้า รอก่อนเดี๋ยวหมอจะไปแล้วแตก เขียนปะวะ ไม่เขียนนี่หว่าไม่เขียนนี่หว่า <laughs> ชุบได้อยู่นะ
I've got you.
ได้แค่นี้เหรอเพื่อน ระวังระวังสกอตกันบีไว้
Yeah, defend the
เฮ้ยหลังเข้าแล้วหลังเข้าแล้ว โอ้โห ไม่ได้จริง จุดนี้เยอะไปครับอีกอย่างมันเกิดข้าศึกด้วยนะ มีหมออยู่ใกล้นะ สกอร์เป็นไงบ้างสกอร์เราแปดไต่ศูนย์เองอ่ะโอ้โห เฮ้ยแต่รอบนี้เหมือนจะไม่มีแฮกเกอร์นะครับเฮ้ยจะว่าไปเราตายดีกว่าเราตายปุ๊บเนี่ยก็เปลี่ยนโหมดปืนครับอ่า พอดีเลยเข้าแก๊ปเราเปลี่ยนโหมดปืนครับเราจะเน้นมาทางนี่แทนห้าสิบนัดครับก็ reset ไป เน้นไปที่เล็งเร็วแล้วก็เอ่อไม่สายมาก แล้วก็ห้าสิบนัดครับแบบนี้ปืนมาเฟียครับผมแล้วก็ hip fire เหรอ hip fire ผมไม่เอาครับผมชอบเล็งมากกว่าก็เน้นเล็งไปแล้วกันฮะ ตามนั้นไป เราจะเข้าจุด B ต่อ
Move! Capture the objective!
ไปพวกเชอร์ชิลเราเข้าด้วยข้าศึกกำลังเสียเปรียบเราหนักมากๆครับสภาพนี้ เฮ้ยหมอมาแล้วอ๋อคนอื่นช่วยแล้วครับ ผมว่าเราถูกหลอยแน่นอนผมเช็คซ้ายดีกว่า เมื่อกี้โดนซ้ายเข้าใช่ไหมล่ะ ไม่เห็นไอ้ข้างหน้าข้างหน้า หายไปแล้วอะ คนเจ็บข้างหน้าด้วย สมมติก่อนเขาช่วยแล้วกัน ได้อยู่เพื่อน ระวังนะ เอาจริงมีคนโคตรเยอะอะฝ่ายเราฝ่ายเรา นั่นฮะ โอ้ยได้เว้ยเฮ้ยโถ <laughs> คนเจ็บอีกแล้วเพื่อนได้อยู่ ระวังระวังระวังในแผนที่ spot เจอเยอะมากในแผนที่ spot เจอเยอะมาก เออห้าสิบนัดนะเว้ย <laughs> คือมันยิงมันจริงๆคุณผู้ชมฮะ ตายป่ะตายป่ะ ข้างบนเขาเหรอ หมอมาแล้วโอ้ยโอ้โหเกือบแล้วคนนี้ เราชาวอังกฤษไม่ทิ้งกัน อ่า มีคนมา แตกหนึ่ง อีกมีอีกมีอีก แตกเยี่ยม พื้นที่เคลียร์ หมอมาแล้วเพื่อนฮึบ ดึงได้ หลังเจ็บ ได้อยู่ โอ้โหโอ้ยพันนี้ผมนี่แบบโคตรดีดอะ ดีดมากอะเอาจริง ดีจัด โอเคสกอตเดี๋ยวจะลืม quest A ก่อนนะ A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  ลืม request เลยเนี่ยเอ้ยเสียงเสียงมีคนชุบมีคนชุบ ฝ่ายเราปะวะ <laughs> ระแวงแล้ว ยานเกาะของเรานะ สายสายสาย ตายเอ้าเพื่อนแตกซะงั้น เพิ่งเห็นกันอยู่ดัดๆแตกเฉย บรรจุสโมกไว้ดีกว่าก่อนจะไปไม่ทันหนึ่งคนว่ะเอ้ยในบ้านมีคนนะ ในบ้านมีคนเมื่อกี้ ปาไฟยัดแม่มเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ๊ reload ก่อนบรรจุไว้พร้อมเช็คในบ้าน นี่ไงล่ะแตกโอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ อ่ะ ได้อยู่โอเค หลังเป็นไงหลังเคลียร์นะทุกคนเคลียร์ โอ้ โคตรนัว sniper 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 สาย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  อะไรวะเนี่ย สถานการณ์นี้มันหลุดโลกมากเลยว่ะ ใช้ฟัง อ่ะยาวไปทหาร โอเค ต้องคอยสอดส่องให้ดีนะครับ แตกยังแตกแล้วมั้ง เฮ้ยด่านนี้เหมือนจะไม่มีแฮกเกอร์นะโชคดีว่ะสายสาย มันยังไม่ตายเลย มีคนมา โอ้โห <laughs> แค่ตัวเดียวอ่ะยิงสองตัวไม่ทันจริงๆอันนี้ ขอบคุณมากครับหมอเยี่ยมหมอหญิงคนนี้ เอาละครับเราจะไปต่อบริเวณ E แล้วกัน กระสุนมาจุ๋ยพร้อมก่อนค่อยไปต่อข้างหน้ามีคนเจ็บเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา พวบห้าพวบห้า สามสิบหกนัดได้อยู่นะสามสิบหกนัด เป็นไงพื้นที่ทางซ้าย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  การเคลื่อนไหวไม่เจอเลยนะครับ เราเข้า E ต่อดีกว่า สกอร์เราส่วนใหญ่อยู่ B ด้วย เสียงฝีเท้าทางซ้ายเพื่อนเราใช่ไหม เข้า E เข้า E E มีคน E มีคน <laughs> ยิงหัวเพื่อนเฉย มีการพบเจอสปอตในบ้านนั้นน่ะแวบๆ โอเคฝ่ายเราเข้า E นะครับ เดี๋ยวสร้างก่อนสร้างสร้างสร้าง ได้เติมของด้วย เอาละต้องคอยมองสอดส่องไว้คุณผู้ชมด่านนี้มันกว้างมากอะ ต้องใช้สายตาในการสอดส่องนิดนึง แล้วก็หาที่แคบๆอยู่ไว้เพื่อความปลอดภัย sniper มันเยอะ หลังเอาเคลียร์นะ หลังเฮ้ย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  ไม่ได้คือต้องต้องมองไว้ต้องมองไว้ เมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่นะครับ แล้วอีกอย่างเนี่ยจุดหลังบ้านเราถูกยึดอยู่เงี้ยไม่โอเคเลย เนี่ยเห็นไหมจุดดีโดนเนี่ย เสียงเสียงตะโกน ฝ่ายเรามั้ง เฮ้ย sniper ยิงมา เสียงปืนในบ้าน ใช่ป่าวะ เนี่ยเขาเหมาปืนอ่ะอ๋อในแผนที่บอกว่าฝ่ายเรานะครับ smoke smoke หมอมาแล้วเพื่อนได้อยู่ รีบตื่นรีบไปนะอีกคนนึง มาแล้ว squad ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้แตกเหรอเพื่อน จุด B นะไปเลย ได้อยู่ เอาละ let's go เคลียร์ปะวะ ผมไม่แน่ใจว่าเคลียร์หรือเปล่าอุ้ยนั่นไง อะไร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  โอ้โห รีบไปฮะ ตอนนี้เราเอ่อผลักดันแนวรบไปที่จุด C เหมือนเดิมนะครับ เอ่อผมยังไม่สามารถเรียกนี่ได้เลยอ่ะ เจ บี ทู อ่ะยังไม่ได้นะครับ รอก่อน สกอร์เราเป็นไงบ้าง สิบหกตายหนึ่ง <laughs> ไม่จำเป็นต้องฆ่าเยอะก็ที่หนึ่งได้นะครับ เน้นชุบเน้นช่วยอย่างเดียวงานเนี้ย เราคนดีจริง คนดีจัดจัด เนี่ยจริงๆเราสามารถตึงพื้นที่บริเวณจุดนี้ได้ยาวเลยนะครับ ถ้าแบบไม่ได้รีบอะไรมากนะ อยู่ยาวไป ซ้ายซ้าย ฉันมาแล้วเพื่อน หมอมาแล้ว เอาละ โอเค ไป สปอตเจอคนนี่หว่า ได้อยู่ ตื่นมา ซ้ายซ้ายในแผนที่ เฮ้ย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  นายจ๋า โอเคลุยต่อ ระวังสหาย เดี๋ยวเดี๋ยวคนเจ็บด้านนอกเหรอ โอ้ยไม่ไหววะ <laughs> ที่มันฉุกละหุดเกินไปอ่ะ มีหมออยู่ใกล้เอาสควอตเรานะครับ ช่วย ขอบคุณมาก เยี่ยม คนเจ็บ รีบไปนะ รีบชุบรีบไป มีคน มีคนเจ็บ เอ้า อีกคนนึง ชุบมันกลางสมรภูมินี่แหละวะ โอ้ยโอ้ยไม่น่าจะไหวละ smoke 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 ทำงาน เออ เอาหน่อย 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 <laughs> คือมันต้องปูพรมไว้ก่อนอะเพื่อให้ตัวเองรอด อย่าไป อย่าไป แจกจ่าย แจกจ่าย ไม่ได้คุณผู้ชมฮะ ข้างหน้ามีคน เอาต้นไม้ โอ้ยโอ้ยเป็นเป้าแล้ว ยาวไปทหาร ข้างหน้าสควอตเจ็บเหรอ แตกนี่หว่า เดี๋ยวจะไปแล้ว รอแป๊บนึง รอสักครู่ เอ้าโอเค ตื่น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  ไปเถอะ เราจะไปบุกแนวรบ A ต่อดีกว่าทหาร
The objective! Capture it!
เอาชูควรจะไป A เชิงเขาเป็นไงบ้างเชิงเขาการเคลื่อนไหวไม่เห็นนะครับ มาฝั่งนี้เชิงนี้ ก็ไม่พบเจออะไรเลย ทุกอย่างค่อนข้างจะเคลียร์มาก เฮ้ย sniper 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 ข้างหน้าเราปะ นี่ไงล่ะโอ้โหนอนเนียนๆเนี่ยฮะ นอนเนียนๆข้างหน้า เรียบร้อยแตก มีใครอีกไหมไม่มีแล้วมั้ง เข้า A A คนเดียว A คนเดียวจริงปะเนี่ย ใครไม่เข้าไม่รู้ผมเข้าก่อนแล้วอ่ะงานเนี้ยเอาละมาเอ้ยมีคนนี่ว่ะ ตายละ นี่ไงนี่ไง เรียบร้อยแตก อย่าให้ข้าได้เห็น ข้ายิงยับหมดอะงานเนี้ย เอาเว้ย ร้องเสียงคนคลางเลยครับ จุด A สคอร์จุด A แต่เราก็จะเป็นฝ่ายชนะในไม่ช้านะครับสกอร์รวมตอนนี้ยี่สิบต่อหนึ่งนะมีคนวิ่งมาทางซ้าย คนซ้ายเฮ้ยนั่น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  เวนเลย โอ้โหอันนี้ไม่รอดจริงวะ <laughs> โถ่ อยู่สองคนนะครับจะไปรอดอะไรล่ะไม่มีใครมาเลย แต่ก็โอเคทำได้ดีมากฮะ ไปเรา E จะโดนเหรอ E จะโดนถ้าจะเอาเดือดๆเนี่ยตรงไป C ครับแต่ผมไปกัน E ก่อนดีกว่าสกอต E
Defend the bloody objective!
มากัน มากันหน่อย ข้างบนเปล่าข้างบนเปล่า เช็คที่อ๋อโอเคแล้วครับ เพราะว่าการแย่งยื้อไม่มีละ ได้ E มาสกอต มันต้อง A อ่ะ
Capture the objective!
เอาเป็นไรอ่ะ
Fix yourself with that.
<laughs> เดี๋ยว ก่อน มีคนคิดสั้น <laughs> ฆ่าตัวตายเฉยเลยสกอต ไปแล้วแล้วเว้ยข้างบนมีคนครับ เอ้ยกูยิงอะไรวะเนี่ยเอาตายด้วยว้าเอาอะกูก็ตายเหมือนกัน <laughs> ก็เกมค่อนข้างจะไวอยู่นะ ข้าศึกทลวงมา E นะผมขออยู่ E แล้วกันเพื่อช่วยต่อสู้นะครับ อยู่ E ดีกว่า E เพื่อน มีคนเจ็บอยู่ข้างหน้า ได้นะได้นะผมไปได้นะ เป็นไรอ่ะ เขาไม่ยอมให้ช่วยครับ ในแผนที่สปอตเจอคนนะในบ้านเนี้ย ในแผนที่ครับนี่ไงเรียบร้อยแตกไปดิพี่ไฟไปข้างหน้ามีคน <laughs> แหม ยิงอย่างนี้มือโผล่งี้ก็ยิงดิครับ เฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อย มีอีกไหม อะไรวะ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  เฮ้ยเฮ้ยเอาจริงดิ ยิงยัดเลยเหรอมีคนนั่นน่ะ ใช่ไหมเนี่ยสกองบินขึ้นครับเสียงตะโกนร้องยา ใช่เลย คือโคตรแม่นยำอ่ะ รถถังรถถังรถถัง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ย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  อีกสองแต้มครับ รถถังก่อนแล้วกัน ไม่ทันโอเคครับ ก็เราเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะไปนะครับนี่คือคันหมอกับปืนทอมสันนะครับเล่นห้าสิบนัดเนี่ยก็สะใจนะแต่ถ้าเอามันๆก็เล่นยี่สิบนัดครับยิงไวสนุกดี โอเคเราอาจจะไม่ใช่ best squad อะไรนะครับเพราะว่า squad เรานี่ <laughs> ไม่ไม่ค่อยเป็นงานเลย อ่ะเดี๋ยวดูสกอร์เราก่อนว่าเราฆ่าไปเท่าไหร่นะครับ สกอร์เราทั้งหมดเนี่ยนี่เลย scoreboard ยี่สิบสี่ตายสามนะครับผมที่หนึ่งฮะยังรั้งอันดับหนึ่งได้และนี่เลยครับก็คืออานุภาพของปืนทอมสันนะครับคุณผู้ชมชอบกันหรือเปล่าฮะถ้าชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเกม Battlefield ห้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายไปแล้วครับผมขอบคุณมากครับ